ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปลอยกระทงนะครับ ไอ้ควาย
พี่โน่อย่าเดี๋ยวเพื่อนมันเห็น
ตัดไปเนาะ ไป นั่นนะฮะ ก็จะเป็นเอ่อ
ถึงวันที่เก้า
พระจันทร์นะฮะ <laughs> อ่ะผมลงกัน อันนี้ก็จะเป็นกระทง
จังเลย
แบบอึ๊บนี่ ถึงจุดหมายแล้วครับ เราอยู่ที่พระเราอยู่ที่ไหนครับ
เราจะให้ทุกเราอยู่ที่บึงประโคนชัยนะครับ หรือ หนองน้ำมะแซครับ
เราจะตัดไปตอนที่เราไปลอยกันเลย ไป
ชอบอันไหนกดไลค์กดแชร์มานะครับ
หนึ่ง
ชอบอันเล็กบวกหนึ่งนะครับ ชอบอันใหญ่บวกเอ้ยกดสองนะ
ตอนนี้วุ่นวายมากเลยนะฮะ
เออ
นี่ฮะ กระทง กดสอง ไทยยังตลกอะครับ ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
คัดกรองก่อนที่จะเข้ามานะครับก็
หนึ่ง
สังเกตนะครับการเดินของเราจะเป็นลักษณะของการเดินแบบวันเว
ใครชอบอันนี้นะครับกดหนึ่งมานะครับอันเล็ก ส่วนอันใหญ่อันนี้นะครับกดสองนะครับคอมเมนต์มานะฮะ
นะครับเดินแบบวันเวแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้
ชอบอันไหน
มาร่วมงานลอยกระทงนะครับหลังจากลอยกระทงกันแล้วนะครับก็ได้เดิน
อันเล็กของโอ๊กนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ อันใหญ่ของจิโน่เบอร์สองนะครับ
ออกไปสู่ทางออก
ชาวประโคนชัยได้ลอยกระทงได้ขอขมาพระแม่คงคาอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวนะผมได้ ตรวจแล้วนะครับแล้วก็ ล้างเจล
จุดไหนคนเยอะนะคะ ก็ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ
นี่ฮะกระทง
เพราะว่าเรามีสี่จุดบริการด้วยกันเพื่อลดความแออัดค่ะ
อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าเขาใส่ไมค์มันรู้จักพี่ด้วยเด็เพื่อนหนูอ่ะ มันบอกว่าพี่โน่
ก็ถือว่านะครับเป็นความสวยงามอีก
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
วันหนึ่งนะครับของชาวประโคนชัยนะครับที่เรามาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามนะครับก็เป็นความสวยงามของพี่น้องประโคนชัยด้วยทุกท่านที่มาร่วมนะครับในการลอยกระทงในปีนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกทุกท่านที่ถือกระทง
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะชุดไทยมาลอยกระทง
โอเคนะฮะนี่นะฮะ
มากระทงหนึ่งจะเป็นกระทงที่
ค่ะ
รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่
ผมจะตัดไปตอนที่แบบ จุดเลย
นะคะเราจะเห็นว่ากระทงที่ทุกครอบครัวนำมาน่ารักมากเลยค่ะจะเป็น
โอเคนะฮะมาลอย เดี๋ยว
เอาเฮ้ย
กระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ
รอแม่ผมก่อนเอ้ยระวังดับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
หรืออาจจะเป็นขนมปังก็มีหลายครอบครัวเลยทีเดียวนะคะในนามผู้ใหญ่ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความร่วมมือแล้วก็ความตระหนักรักในสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ด้วยขอบคุณ
ปล่อยให้มันดับไป เนี้ย ไม่กล้าว่ะ หูแม่ดำปี
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปก่อน
มากๆนะคะสำหรับ
แม่
เฮ้ย
ครอบครัวใดที่นำถุง
ของใครของหนูจีก็มาว่ะ
อาดิแต่ไม่
พลาสติกมานะ
จีมันก็มากับจิ๊บอ่ะ
ต้องพูด
คะขอให้ท่านได้นำถุงพลาสติกกลับไปใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
กลัวตกน้ำ เดี๋ยวนายยุ้ยถ่ายให้ นี่นะฮะ
กระป๋องน้ำระมัดระวังด้วยนะคะท่านใดนำเด็กๆมานะคะระมัดระวังด้วยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้น้ำค่อนข้างที่จะลึกเด็กถึงใจถึงใจตกแต่งไฟกระทงนะคะก็อาจจะวิ่งไป
ของน้องโอ๊ค เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว จีมา เนี่ยนี่นะ
ก็ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เฮ้ยคว่ำ
<laughs>
ดูแลตัวเองนะคะ
นะฮะลอง อุ้ย
คว่ำเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง
แรงอยู่แล้วกัน
เทศบาลตำบลประโคนชัยก็ได้ฝากเตือนนะคะในเรื่องของความปลอดภัยทางน้ำและรอ
เขาแม่พี่ไปไหนแล้ววะ
นะโอ๊ค
เพื่อ
ไฟจะดับ โอ๊กจม
ให้
คว่ำ
ทางชาว
สาธุ
ได้ดูแลพี่น้องชาวประโคนชัย
ต้องดึงตูดไว้
โดยการแล่นเรือนะคะแล้วก็
ถ้าถึงหนึ่งพันไลค์ผมก็จะทำคลิปอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับบ๊ายบายครับโอ๊กบ๊ายบาย
ในอุทยานน้ำหนองมะแซซันนะคะในส่วนของ
จบคลิปนี้
รอบ